สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV กันอีกแล้วนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ 98 ถ้าหากน้องๆคนไหนสงสัยคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ถามกันเข้ามาในชุมชน ตัวพี่เองก็จะตอบให้ตามคิวนะครับ และขอฝาก playlist ของ Q&A rov ไว้ด้วยนะจ๊ะ อีกนิดเดียวจะ100 part กันแล้ว ไปครับเราไปเริ่มที่คำถามข้อแรกในวันนี้กันอาเซนกาอเลสเตอร์ lauriel 3 ตัวนี้ใครเหลี่ยมกว่ากัน โอ้โห แต่ละตัวที่น้อง list มาเนี่ยโคตรเหลี่ยมหมดเลยครับอาเซนกาที่เคยฮุบอาณาจักรเฮลิออสของมูราดก็อยากจะไปเหลี่ยมฮุบอาณาจักรมังกรที่อยู่ข้างๆอีก ในส่วนของ lauriel เขาก็ดูแบบเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะมากดูจากสีหน้าเขา lauriel โมเดลใหม่นะดูจากที่เขาไปดีลกับชาโดว์แฮนใดๆนะฮะรวมถึงอเลสเตอร์ตัวนี้ก็โคตรเหลี่ยมเลยครับเหลี่ยมจนราชินีอิลูเมียเนี่ยต้องไล่ออกจากเวด้าทุกคน ซึ่งน้องถามว่า 3 ตัวนี้ใครเหลี่ยมกว่ากันเนี่ยพี่ขอยกให้อเลสเตอร์แล้วกันอันดับหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยฉลาดมากๆฉลาดจนราชินีคิดจะกำจัดอะคิดดู แต่ตัวอื่นเนี่ยก็เหลี่ยมเหมือนกันแต่เนื่องจากข้อมูลเนี่ยมันยังไม่เยอะมากนะดังนั้น อันดับหนึ่งขอให้อเลสเตอร์นะครับคำถามข้อต่อไปเทพแห่งเทพตอนนี้ยังมีตัวตนอยู่ไหมครับหลังจากละทิ้งโลกมาพันกว่าปีแล้ว มันไม่ได้มีข้อมูลบอกนะฮะว่าเทพแห่งเทพเนี่ยยังมีตัวตนอยู่ไหมแต่เนื่องจากเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ superior สิ่งมีชีวิตที่แบบสูงกว่าสิ่งมีชีวิตในอาธนอทั้งหมดเนี่ยตัวพี่คิดว่าเทพแห่งเทพเนี่ยยังมีตัวตนอยู่เสมอนะพันปีของโลกอาธนอเนี่ยอาจจะเป็นแค่แบบไม่กี่ปีของเขาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคำถามข้อต่อไปพลังของเบรนอยู่ในระดับเทพแห่งเทพไหมครับวงเล็บตอนมีชีวิตอยู่ คิดว่าไม่ครับถึงแม้ว่าเบรนเนี่ยจะเป็นมนุษย์กึ่งเทพรุ่นแรกที่น่าจะได้รับคำสั่งมาจากเทพแห่งเทพข้อจำกัดของเบรนก็คือเขาเป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ทุกคน ดังนั้นถ้าหากเราคิดหลักนี้เนี่ยเบรนไม่มีทางพลังเท่าเทพแห่งเทพนะคำถามข้อต่อไปเบรนมีพลังเหนือกว่าวอลคัสใช่ไหมครับส่วนตัวผมคิดว่าเบรนน่าจะเหนือกว่า แต่เขาแค่ไม่อยากทำร้ายไม่อยากฆ่าลูกศิษย์คนโปรดที่เบรนรักที่สุด จากข้อมูลเรารู้กันแล้วว่าวอลคัสเนี่ยสามารถฆ่าเบรนได้ในการรุกรานครั้งแรก แล้วเขาเนี่ยก็พาคนที่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยหนีจากเวด้าไปเลยถูกไหมซึ่งตัวพี่เองก็คิดคล้ายๆน้องนะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเบรนเนี่ยพลังมากกว่าวอลคาร์แต่เนื่องจากเบรนเนี่ยน่าจะประมาทวอลคาร์ทำให้วอลคาร์เนี่ยเผลอฆ่าเขาได้ฮะซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยเบรนเหมือนจะเข้ามาเพื่อห้ามวอลคาร์ไม่ให้ไปนะเว้ยแล้วก็เกิดบานปลายต่อสู้กันและสุดท้ายเนี่ยเบรนก็เสียชีวิตไป แต่พอไบรท์มาเนี่ยเราก็รู้กันแล้วว่าเบรนเนี่ยไม่ได้ตายไปเลยนะเขาเนี่ยเหมือนกลายเป็นร่างวิญญาณแล้วก็แบบไปท่องเที่ยวที่โลกอาธนอเพื่อหาลูกศิษย์คนใหม่และในที่สุดก็เจอกับไบรท์นะฮะคำถามข้อต่อไปเรื่องที่ว่าเทพแห่งเทพไปเอาเมล็ดพืชมาเขาไปเอามาจากไหน ผมคิดว่าเมล็ดพืชมาจากพลังของเทพแห่งเทพปลุกเสกขึ้นมาเองก็ได้เพราะเขาน่าจะมีพลังที่ทำอะไรก็ได้ตามต้องการ ข้อนี้เนี่ยมันค่อนข้างลึกนะแล้วก็พี่เองก็ไม่ได้มีข้อมูลครับว่าเขาเนี่ยไปเอาเมล็ดพืชนั้นมาจากไหน เนื่องจากเทพแห่งเทพเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ superior ขึ้นไป ที่น้องบอกว่าเขาสร้างขึ้นมาก็เป็นไปได้ หรือว่าเขาอาจจะไปเอามาจากอีกโลกที่อยู่เบื้องบนกว่าก็เป็นไปได้นะฮะอันนี้ยังไม่มีอะไร confirm นะครับเป็นไปได้หมดคำถามข้อต่อไปเมื่อไหร่ comic season 3จะมาครับ อันนี้พี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะจากข้อมูลของ น้อง part ที่แล้วเนี่ยบอกว่าเขามีการเปลี่ยนเป็นทีมจาก HOK เนี่ยลงมาดูเอง แล้วก็คนเขียน comic เนี่ยไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้อันนั้นก็เป็นข่าวที่น้องบอกมาแต่พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่า fact จริงๆเป็นยังไงนะฮะสำหรับซีซั่น3เนี่ยอาจจะต้องรอกันนิดนึง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยพอมีวิดีโอเปิดตัวเคนที่มีบุคคลภายใต้หน้ากากที่มาเอาสจวตทะลุมิติไปอ่ะซึ่งเป็นคนเดียวกับใน comic ทำให้พี่เนี่ยก็หวังว่ามันอาจจะมีต่อก็ได้ อาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับซีซั่น3 YO น่าจะตื่นแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นซีซั่นอะไรก็ได้ขอให้มาก่อนนะรอหลายเดือนแล้วเหมือนกันคำถามข้อต่อไปทำไมเลสเตอร์ที่ไปอยู่ฝ่ายความมืดแต่ยังพูดภาษาเวด้าอยู่ครับ เช่นกฎเกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวายวงเล็บผมอยากรู้จริงๆสำหรับข้อนี้เนี่ยมันเป็นกิมมิคแล้วก็ถ้าหากใครได้เรียนรู้ประวัติของอเลสเตอร์เนี่ยจะเชื่อมโยงได้ก็คือในอดีตเนี่ยอเลสเตอร์คือกึ่งเทพเวด้าที่ได้รับความไว้วางใจจากราชินีอิลูเมีย ซึ่งเขาเองเป็นหนึ่งเทพสายฟ้าที่แบบอยู่บนๆถูกปะแต่พอการมาถึงของทูเลนเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรกันหมด แล้วสุดท้ายอิลูเมียเนี่ยก็เหมือนอยู่เบื้องหลังในการให้ทูเลนเนี่ยขับไล่อเลสเตอร์ไป แล้วเขาก็มาอยู่เผ่าล็อกไฮอยู่เผ่าปีศาจถ่ายเลือดต่างๆ ซึ่งจากข้อมูลนี้เนี่ยมันก็เชื่อมต่อกันได้ว่าทำไมอเลสเตอร์ถึงยังติดภาษาเวด้าเนื่องจากเขาเนี่ยอยู่ทั้งสองที่ทุกคน แล้วมันมีข้อมูลบอกว่าอเลสเตอร์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ภักดีต่อฝ่ายไหนเลยเขาเนี่ยภักดีต่อตัวเองเท่านั้น อันนี้มันก็เป็นข้อคิดที่ทำให้เรารู้ว่าทำไมอเลสเตอร์เนี่ยถึงพูดทั้งภาษาเวด้าแล้วก็ภาษาล็อกไฮครับแล้วก็คอนเซปต์ของเขาตอน remodel อ่ะมันคือความมืดปะทะแสงสว่าง มันก็ทำให้พี่คิดว่าอเลสเตอร์เนี่ยยังมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับแสงอยู่เขาก็เลยยังพูดเวด้าซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีฮีโร่บางตัวนะที่พูด 2 ภาษานะยกตัวอย่างเช่นลินดิสเนี่ยเป็นเผ่า human ที่อยู่ที่ป่าฟาต้าส่งผลให้ลินดิสเนี่ยจะพูดได้ทั้งภาษากรันดัลซึ่งเป็นภาษามนุษย์และก็ภาษาฟาต้าที่เป็นภาษาป่านะครับคำถามข้อต่อไปในเนื้อเรื่องของอาดูอินเขาตายไปแล้วใช่ไหมครับในปัจจุบันที่เราเห็นคือร่างที่ถูกควบคุมโดยวีราใช่ไหมครับถูกต้องเลยครับจากประวัติเนี่ยอดีตอาดูอินเนี่ยคือขุนพลคือพลทหารที่สนิทกับกษัตริย์เทนด้วย2คนนี้เนี่ยเป็นทั้งคู่แข่งแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันในเวลาต่อมาแต่ในสงครามครั้งหนึ่งกองทัพของอาดูอินและกองทัพของเทนเนี่ยก็ไปรบแล้วก็ดันชนะกองทัพปีศาจก็คือกองทัพของวีราก็มาหลอกทำให้กองทัพพวกนั้นเนี่ยถอยร่นไปในดินแดนปีศาจซึ่งการต่อสู้เนี่ยน่าจะเป็นที่ชายแดนระหว่างอาณาจักรนอร์แมนแล้วก็ล็อกไฮม์นะฮะซึ่งพอได้เปรียบแบบนี้เนี่ยอาดูอินตัดสินใจที่จะบุกปีศาจต่อแต่เทนเนี่ยไม่เห็นด้วยเนื่องจากในตอนนี้เนี่ยเผ่าปีศาจมันถอยร่นไปในพื้นที่ที่เขาชำนาญการไปตอนนี้ไม่มีประโยชน์ส่งผลให้สองคนนี้ทะเลาะกันเลยเทนเนี่ยก็กลับใช่ไหมแล้วก็อาดูอินกับกองทัพพันธมิตรของแสงเนี่ยก็ยังต่อสู้กับกองทัพปีศาจต่อแต่เนื่องด้วยกลอุบายของวีราส่งผลให้อาดูอินเนี่ยถูกล่อลวงเข้าไปในกับดักแล้วสุดท้ายเนี่ยวีราก็ใช้เวทไฟเดียนเนี่ยเผาร่างอาดูอินทำให้เขาเนี่ยเลือดเนื้อหายไปหมดเลยเหลือแค่เกราะที่อยู่ข้างหน้านะฮะแล้วก็เหลือแค่จิตวิญญาณในการต่อสู้แล้วก็วีราก็ได้ control ไว้นะฮะซึ่งถ้าใครเล่นอาดูอินเนี่ยเขาจะเขียนว่าไม่ว่าจะเป็นความมืดหรือแสงสว่างเนี่ยเขาจะทำลายให้หมดสิ้น ซึ่งมันน่าจะเกิดจากจิตวิญญาณของเขาครับที่สู้ไม่เลือกหน้าแต่ในตอนนี้เนี่ยเนื่องจากวีราเนี่ย control อยู่ทำให้เขาเนี่ยก็กลายเป็นกองทัพฟอร์เรนนะฮะของวีรานั่นเองคำถามข้อต่อไปถ้าเบรนไม่ได้บังคับวอลคาร์ให้เชื่อมั่นในแสงและปล่อยให้วอลคาร์เดินตามทางของตัวเองเบรนยังจะตายอยู่ไหมคะและจะมีสงครามระหว่างเวด้าและเผ่าปีศาจไหม Scenario นี้ที่น้องคิดขึ้นมาเนี่ยมันแยกจาก scenario หลักใช่ไหมที่แบบเบรนเนี่ยบังคับวอลคาร์ให้เชื่อในแสงเท่านั้นทำให้วอลคาร์เนี่ยไปหาหนทางแห่งความมืดแล้วก็แตกหักแต่ scenario นี้น้องบอกว่าถ้างั้นเบรนไม่บังคับแล้วส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่าถึงแม้ว่าเบรนไม่บังคับเนี่ยวอลคาร์ก็ยังหาหนทางแห่งความมืดเหมือนเดิมแต่ cut point มันอยู่ที่เบรนเนี่ยอาจจะไม่ตายก็ได้นะฮะแล้วเบรนเนี่ยอาจจะเป็นผู้นำของเวด้าที่ต้องคอยทำสงครามกับวอลคาร์ที่เป็นผู้นำของเผ่าปีศาจสรุปก็คือพี่คิดว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเผ่าปีศาจก็เกิดอยู่ดีเนื่องจากสมดุลของโลกสมดุลของพลังเนี่ยมันต้อง balance มันไม่มีทางที่จะมีแต่แสงแล้วก็ไม่มีทางที่จะมีแต่ความมืดสองอย่างมันย่อมเข้าหาจุดสมดุลของมันพลังอำนาจนี้ก็เช่นกันนะฮะแต่สิ่งที่แปลกไปเบรนอาจจะไม่ตายก็ได้คำถามข้อต่อไปไบรท์มีพลังมากเท่าไหร่เพราะได้พลังจากอาจารย์เบรนข้อนี้ตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าเท่าที่เราดูใน ROV Comic แล้วก็ข้อมูลที่พี่รู้เนี่ยรู้สึกว่าไบรท์เนี่ยเขาจะเป็น human ที่คล้ายๆวิสุทธิชนแต่ไม่ใช่วิสุทธิชนงงไหมวิสุทธิชนเนี่ยคือ human ที่เวด้าเนี่ยมอบพลังแห่งแสงให้ใช่ไหมซึ่งก็แบบทำงานให้เวด้าแต่ตัวไบรท์เองเขาไม่ได้เป็นคนของเวด้าไงแต่เขาไปได้พลังของอาจารย์เบรนมาทำให้รูปลักษณ์พลังลักษณะอะไรเนี่ยมันจะคล้ายกับพลังแห่งแสงซึ่งจาก comic ที่เราเห็นเนี่ยพี่คิดว่าไบรท์ก็น่าจะเป็นคนที่เก่งระดับหนึ่งแต่เป็นเก่งระดับ human นะไม่ได้แบบเวอร์เหมือนพวกเทพเหมือนพวก lauriel หรืออิลูเมียทูเลนนะฮะถ้าถามว่าพลังมากเท่าไหร่เนี่ยตอบไม่ได้แต่ว่าเอาเป็นเลเวลแล้วกันพี่คิดว่าน่าจะเป็นเก่งประมาณวิสุทธิชนของเวด้าที่เป็น human แบบอัปเกรดขึ้นไปคำถามข้อต่อไปอาวุธของไบรท์มาจากไหนพี่คิดว่าอาวุธของไบรท์เนี่ยมันน่าจะมาจากพลังแห่งแสงเนื่องจากในวิดีโอเปิดตัวไบรท์เนี่ยเราจะเห็นว่าในตอนที่เขาเดินทางไปฝึกกับอาจารย์เบรนตั้งนานเนี่ยเขาสามารถเสกอาวุธของเขาขึ้นมาได้นะดังนั้นคิดว่าแหล่งที่มาของอาวุธก็น่าจะมาจากพลังแห่งแสงนะครับแล้วไบรท์ก็ต่อยอดมาเรื่อยๆจนในที่สุดเขาเนี่ยได้รับพลังจากอาจารย์เบรนก็สามารถแปลงร่างใช้ ultimate ได้คำถามข้อต่อไปไบรท์ vs lauriel ใครจะชนะโอ้โหข้อนี้ต้องให้คุกกี้ทำนายการเนื่องจากเป็นอีกหนึ่งศัตรูที่เคยต่อสู้กันมาแล้วจากวิดีโอ cinematic ก่อนที่ lauriel เนี่ยจะทำพิธีบูชายัญที่เอาไวโอขึ้นไปนะฮะซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยมันยังตัดสินอะไรไม่ได้เนื่องจาก lauriel ก็ไม่ได้เอาจริงเนื่องจากเขาเนี่ยต้องการแค่ถ่วงเวลาเพื่อให้พิธีบูชายัญของเขาสำเร็จเท่านั้นซึ่งน้องถามว่าอ่ะสองคนนี้สู้กันใครชนะตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าไบรท์เนี่ยก็เก่งระดับวิสุทธิชนเขาไม่ได้เก่งแบบเวอร์สุดๆเหมือนพวกเทพอะในส่วนของ lauriel เขาเหมือนจะมีภาษีดีกว่าเขาเนี่ยคล้ายๆเป็นอมนุษย์แล้วแต่ตัวพี่เองก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเก่งกว่าไบรท์หรือเปล่าต้องรอข้อมูลนะฮะคำถามข้อต่อไปเพน่าหายไป1ปีละคิดถึงนางมากไปดู cinematic ทีไรก็มีน้ำตาซึมมาตลอดอันนี้พี่ก็เชื่อนะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังคิดถึงเพน่าเนื่องจากจุดเชื่อมโยงที่ GM เขาสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาเนี่ยมัน touch เราเพราะว่าจริงๆเนี่ยพี่คิดว่าเขาเนี่ยอยากจะเอาตัวเฮเลนเนี่ยมาแทนเพน่าไม่รู้ติดปัญหากฎหมายหรือติดปัญหาอะไรก็ตามเป็นการ rework ตัวแรกเลยที่แบบมาแทนตัวเก่าอะไรเงี้ยแต่พี่ก็คิดถึงเหมือนกันนะสำหรับเพน่านะเพราะว่าแบบมัน touch มากนะจากเนื้อเรื่องนั้นถ้าหากใครอยากดูเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเคยทำไว้เหมือนกันนะของเฮเลนและเพน่าคลิปรวบรวมข้อมูลก่อนที่เพน่าจะหายไปนะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเผ่าซาต้าสามารถเข้าไปอยู่ในล็อกไฮได้ไหมคำถามนี้น่าสนใจเนื่องจากเผ่าของซาต้าเนี่ยมี DNA ของความมืดซึ่งมันเข้าเก็บของ คนที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่ล็อกไฮได้เพราะว่าถ้าคนที่มีพลังความมืดในตัวเนี่ยจะไม่โดนความมืดที่ดินแดนล็อกไฮม์กัดกินถ้ามองแบบนี้พี่คิดว่าเผ่าของซาต้าอาจจะย้ายไปอยู่ล็อกไฮม์ได้นะฮะคำถามข้อต่อไปเอรันดอร์กับคริกซี่ใครเก่งกว่ากันส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นเอรันดอร์ที่เก่งกว่านะเพราะเขาเนี่ยดูต้องสู้ชีวิตต้องออกเดินทางอะไรแบบนี้ดังนั้นถ้าในการต่อสู้เนี่ยเอรันดอร์ก็น่าจะเก่งกว่าคริกซี่แต่คริกซี่ก็เก่งนะจากข้อมูลที่บอกนะฮะคำถามข้อต่อไปนาครอสตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับมันไม่มีข้อมูลเลยทุกคนว่านาครอสทำอะไรอยู่แต่พี่คิดว่านาครอสก็ยังคงฝึกฝนพัฒนาฝีมือของเขาต่อไปเพื่อรอการทำสงครามในอนาคตนะตอนนี้ราชาปีศาจมาแล้วนะสงครามที่จะเกิดขึ้นต้องน่ากลัวอย่างแน่นอนคำถามข้อต่อไปโอมาตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับโอ้โหโอมาเป็นตัวที่น่าเศร้าคือตัวที่น่าเศร้าของโอมาก็คงจะเป็นวีโร่แล้วนะโอมาเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่แบบไม่มีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักเลยและเป็นอีกหนึ่งตัวที่หายไปเลยนะดังนั้นไม่รู้เหมือนกันนะว่าโอมาทำอะไรอยู่ตอนนี้นะฮะคำถามข้อต่อไปคิวเลนกับอาเลนใครเก่งกว่ากันพี่คิดว่าน่าจะเป็นคิวเลนนะเนื่องจากอาเลนเนี่ยเขามีความสามารถทางด้านการต่อสู้จริงๆแต่เขาเนี่ยมีข้อจำกัดหลายอย่างเช่นความทรงจำที่หายไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วตัดไปที่คิวเลนเป็นบุคคลระดับสูงของ Shadow Hand ซึ่งพี่คิดว่าทักษะของคิวเลนจริงๆอ่ะน่าจะเก่งกว่า gameplay ที่เราเห็นนะฮะคำถามข้อต่อไปถ้ามีตัวละครที่มีพลังทั้งสองฝ่ายเวด้าบวกล็อกไฮม์โลกอาธนอจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับข้อนี้เนี่ยพี่เคยตอบไปแล้วใน Q&A part ก่อนๆนะก็จะตอบเหมือนเดิมก็คือฮีโร่ตัวนั้นจะมี potential ต่อสมดุลใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เผ่าที่ได้ตัวไปเนี่ยอาจจะชนะขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะโลกอาธนอเนี่ยวุ่นวายแน่นอนคิงกับควีนเนี่ยต้องแย่งคนนี้อ่ะคำถามข้อต่อไปถ้านาทายาวีรากลับมาอยู่เวด้าจะเป็นยังไงคะในส่วนของนาทายาเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าจากข้อมูลเนี่ยเธออาจจะไม่ได้มี potential กับเวด้าขนาดนั้นนะฮะแต่ตัดไปที่วีราถ้าหากกลับมาอยู่เวด้าเนี่ยต้องเป็นประโยชน์ต่อเวด้าแน่นอนเนื่องจากวีราเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากๆเป็นบุคลากรที่เวด้าเนี่ยน่าจะเสียดายนะที่เสียให้กับล็อกไฮไปนะฮะถ้าไม่มีวีราคนนึงเนี่ยล็อกไฮลำบากนะเอาจริงๆคำถามข้อต่อไปบีแจน vs อาเซนกาใครจะชนะอันนี้ตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าให้กาวเนี่ยพี่กาวไปทางอาเซนกาเนื่องจากในเนื้อเรื่องเนี่ยอาเซนกาเขาน่ากลัวมากนะทุกคนเป็นปีศาจทะเลทรายที่แบบยึดอาณาจักรเฮลิออสได้อะไรแบบนี้ในส่วนของบีแจนเนี่ยเขาเป็นมนุษย์ครึ่งออกที่สามารถเรียกงูทะเลทรายไปไหนก็ได้ใช่ไหมกิมมิคของบีแจนเนี่ยที่เรารู้มันมีแค่นี้แต่ความสามารถของอาเซนกาเนี่ยมันน่ากลัวดังนั้นคิดว่าอาเซนกานะคำถามข้อต่อไปถ้าเบน่าไม่ตายในเนื้อเรื่องเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงคะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าการที่เบน่าตายเนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยต้องเอาตัวนี้ออกไปนะครับเนื่องด้วยกฎหมายหรือว่าอะไรก็ตามไม่แน่ใจเหมือนกันดังนั้นถ้าหากเพน่าจะตายหรือไม่ตายเนี่ยพี่คิดว่าเรื่องราวมันอาจจะไม่เปลี่ยนถ้าเพน่าไม่ตายเฮเลนก็เป็นฮีโร่ใหม่อีกตัวที่เข้ามาในโลกอาธนอเท่านั้นเองนะถ้าเขาจะสร้างขึ้นมานะหรือถ้าเพน่าไม่ตายอาจจะไม่มีตัวละครเฮเลนก็ได้แต่ประวัติศาสตร์อาธนอเรื่องราวต่างๆน่าจะยังเหมือนเดิมอยู่นะครับคำถามข้อต่อไปเทวนัส vs มากังก้าใครชนะอันนี้ให้เทลเนาะเพราะเทลเนี่ยดูมีภาษีเยอะมากเทลสามารถเอาชนะวอลคาร์ดได้มาแล้ว1ครั้งมากังก้าเนี่ยการต่อสู้อาจจะไม่เท่าไหร่เขาเนี่ยเด่นเรื่องการวางแผนเรื่องความฉลาดคำถามข้อต่อไปในเนื้อเรื่องไอริตัดปีกมาหลอกไปข้างนึงแล้วมาหลอกจะกลับมาล้างแค้นไหมคะอันนี้เท่าที่รู้นะครับไอริไม่ได้ตัดปีกมาหลอกไปเลยนะครับแค่เฉือนมาหลอกเนี่ยเป็นคนที่หวงปีกมากทำให้เขาเนี่ยแค้นไอริ มากๆนะในเซิร์ฟต่างประเทศที่มีข้อมูลแบบค่อนข้าง hardcore เนี่ยเขาบอกว่ามาหลอกต้องการจะตัดหัวไอริแต่พอเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาแบบลดความรุนแรงลงมาเขาบอกว่ามาหลอกเนี่ยอยากจะตัดเปียไอริแทนนะครับคำถามข้อต่อไปเซฟิร่าลิเลียนา vs lauriel ใครจะชนะ ข้อนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าเซฟิร่าในเนื้อเรื่องก็เก่งลิเลียนาในเนื้อเรื่องก็เก่ง lauriel ในเนื้อเรื่องก็น่าจะเก่งกว่า gameplay ที่เราเห็นอันนี้ไม่แน่ใจว่าใครจะชนะนะฮะคำถามข้อต่อไปแอนเนตอีชาเฟอร์บอลอาตาคีรา vs คิวเลนเวเรสข้อนี้นะขอให้ทาง Shadow Hand เนื่องจากทางคาราโน่เนี่ยคนที่น่าจะต่อสู้ได้เนี่ยน่าจะมีอาตากับคีร่าส่วนอีชาเน็ตเนี่ยน่าจะยังนะแต่อีกฝั่งหนึ่งคิวเลนเวเรสคิวเรสเวเรนของเราเนี่ยสามารถเข้าชนหรือว่า assassinate ทุกคนได้ดังนั้นขอให้ฝั่ง Shadow Hand นะครับคำถามข้อต่อไปแก๊งทหารรับจ้างทั้งหมดบวกไบรท์ vs แก๊ง Shadow Hand ทั้งหมดทีมไหนชนะ ข้อนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นกิมมิคที่เขาไปทำ RV Comic ไปทำเนื้อเรื่องได้เลยนะเว้ยเป็นแก๊ง human สองฝั่งที่ต่อสู้กันน่าจะมันนะแต่ถ้ามอง list เนี่ยพี่คิดว่าแก๊ง Shadow Hand เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเนื่องจาก Shadow Hand เนี่ยเขามี trick อะไรบางอย่าง แล้วก็เขาได้รับพลังจากความมืดมา boost ความสามารถมา boost พลังมา boost อาวุธอย่างเงี้ยขอเทไปทาง Shadow Hand นะคำถามข้อต่อไปคริสติกอิฟเน็ตเฮเลนลัมเบอร์เครสอารัมลินดิสตีมี่ซิลคริกซี่อาญา vs ทาร่าวีรานาทายามีนาทีมไหนชนะ ข้อนี้เนี่ยพี่คิดว่าฝั่งป่าชนะ เนื่องจากจำนวนเยอะกว่ามาก แล้วอย่างที่บอกว่าฮีโร่ฝั่งป่าเนี่ยเขามีความเก่งที่ซ่อนอยู่ทุกคนไม่ได้เก่งแค่ใน skill play เท่าที่เราเห็นนะฮะแล้วความเป็นปึกแผ่นความเป็นทีมเนี่ยป่าก็ไม่แพ้ใครนะ อันนี้ให้ฝั่งป่านะครับคำถามข้อต่อไปชียูเอะหยาน vs มากังก้าฮายาเตะทีมไหนชนะ ส่วนตัวคิดว่ามากังก้าฮายาเตะชนะ เนื่องจากหยานกับยูเอะในเกมเนี่ยน่าจะไม่ได้ skill เวอร์วังเหมือนใน gameplay นะฮะคือเก่งพอตัวแต่ว่าไม่ได้เก่งขนาดใน gameplay ดังนั้นให้มักกังก้าฮายาเตะคำถามข้อต่อไปอลิสแอซิดโอมา vs ทาร่ามีนาทีมไหนชนะอลิสเนี่ยตัดไปเลยนะครับเนื่องจากอลิสในเนื้อเรื่องเนี่ยพี่คิดว่าเคยร่วมรบอยู่แหละแต่ว่าอาจจะยังสู้ไม่ไหวนะครับแล้วก็ในส่วนของแอสทริดก็เหมือนกันแอสทริดเนี่ยในเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่เก่งสักเท่าไหร่นะแล้วก็โอมาไม่มีข้อมูลนะแต่ตัดมาทางทาร่ามีนาโอ้โหสองคนนี้รู้ดีครับว่าโคตรเก่งโคตรมีพิษสงแล้วทาร่าเนี่ยเคยยกทัพไปชนะพ่อและพี่ชายแอสทริดมาแล้วนะดังนั้นให้ทีมล็อกไฮม์นะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าอิลูเมียตายขึ้นมาใครจะขึ้นแท่นเป็นผู้ปกครองเวด้าแทน candidate ที่พี่คิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับก็คือทูเลนเนื่องจากทูเลนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์กึ่งเทพที่แข็งแกร่งที่สุดเขาเนี่ยต่อสู้เก่งด้วยนะฮะด้วยความพร้อมเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะพร้อมกว่า lauriel เพราะ lauriel เนี่ยน่าจะทำงานเบื้องหลังทำงานช่วยเหลือได้ดีกว่า ดังนั้นขอให้ทูเลนแล้วกันนะฮะคำถามข้อต่อไปมอทอส vs มาลอกใครชนะ อันนี้แน่นอนมาลอก เนื่องจากมอทอสเนี่ยในเนื้อเรื่องเขาเป็นเจ้าชายที่แบบเป็น human ตัดไปที่มาลอกเป็นมนุษย์กึ่งเทพที่ถ่ายเลือดปีศาจเยอะที่สุดจนหน้าเนี่ยกลายเป็นปีศาจเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะดังนั้นคิดว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมาลอกชนะมอทอสนะฮะและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้ซิป vs วิสใครชนะ อันนี้พี่เคยตอบไปแล้วนะเคยมีคนถามก็คือซิปชนะเนื่องจากวิสเนี่ยในเนื้อเรื่องน้องเป็นเด็กมากถึงแม้ว่าจะมีอาวุธถึงแม้ว่าจะระเบิดเก่งแต่ Potential ของวิสเนี่ยมันไม่น่าจะใช้ต่อสู้ได้จริงเท่ากับซิปที่เป็นเผ่าปีศาจอบิสที่พร้อมต่อสู้ตั้งแต่เกิด ดังนั้นขอให้ซิปนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A part ที่ 98 ในวันนี้นะครับก็สนุกสนานเหมือนเดิม แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะได้เรียนรู้เนื้อเรื่องได้เรียนรู้ความกาวรวมถึงมองภาพกว้างของโลกอาร์ทนอที่เราเล่นในเกมได้นะฮะ แต่อย่างที่บอกนะว่าคำตอบของพี่เนี่ยอาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้นะ มีอะไรมา discuss กันนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรขอติดตามไปแล้วนะ สวัสดีครับ